กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผมเนาะงวดที่ผ่านมานี่เลขปู่ยอดผีพ่อบูนมาก็ไม่ยิ่ง มาบอก 049 ตัดเลนกับเขาอีดีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ4994 แต่ว่าพอเที่ยงบ่ได้ไปติดตามตัวเลขกับปู่ยอดงวดที่ผ่านมาเนาะครับผมเนาะแต่ว่ามีแอดมินของเฮาฝ่ายจังหวัดศรีสะเกษก็คือช่องบ่าวที่หนุ่มอีสานใต้ไปติดตามมาฝากพี่ตอนน้องครับผมเนาะแต่ว่า งวดของวันที่ 16 กันยายนนี่ มาละครับผม เป็นผีมาจาก เขมร เพิ่นว่าปูขาวว่าสันปูยอดว่าเป็นปูขาว มาหามาบอก จะเป็น2ตัวหรือ3ตัวเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พาน้องไปฟังเบิ่งน้ำกันเนาะครับ ว่าจะได้2ตัวหรือ3ตัวเป็นของงวดวันที่ 16 กันยายนนี้เนาะครับผมเนาะแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้าชาแนล V2 ด้วยนะครับผมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับผมไปครับผมวอลายาห่างไปฟังชัดๆจากปากปูยอดพร้อมๆกันเลยครับผม
สวัสดีครับปู่
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไง คือยิ้มแนวนี้อ่ะ
ไอ้ยิ้มตัว เหล็กเตะก้นเนาะ
เลขเตะเล็กเตะก้น
เหล็กเตะก้น 094ก็เลยว่า โอ้ย ขอใหม่ทอดปู
ครับ
จำได้หรือยังจำได้แล้วว่าท่าน ขันจำได้แล้ววันที่30เขาให้ไปขึ้นศาลเป็นหยังจังให้ขึ้นศาลเพราะว่าวันที่30มันใกล้สิสิ้นเดือน
โอ้
30 31ในสิ้นเดือน
ครับ
บัดนี้หลังจากหันก็เป็น1 2 3ไป
ครับ
พอหอดเวลานั่นเขาก็สินัด นี่แหละเขาเอิ้นว่าศาลเพียงตาให้เบิ่งเพียงตา ให้จำไว้อย่าหลงอย่าลืมโอ้ยผู้ข้าบ่หลงบ่ลืมดอกปู่เอ้ยต่อไปสิได้ระมัดระวังสิบ่บนบานศาลกล่าวต่อละวะ
เออ เออ
เพิ่นก็เลยว่า จำเอาไว้เด้อต่อไป ความละโมบโลภหลงอย่าไปเฮ็ดจังซั่น เพิ่นเครียด ว่าไปซื้อเลข เพิ่นบ่ให้ซื้อ
เพิ่นบ่ให้ซื้อแต่ว่า
แต่เมื่อนั้นก่อนสิซื้อก็โทรไปถามบ่าวที่ว่าบ่าวที่ขอเด้องวดนี้
ใส่อันกำๆใหญ่ๆอยู่ใส่ที่ว่าซื้อ
อ๋อเดี๋ยวค่อย เริ่มต้น
เออครับ
เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งก็ได้
ให้ FC ว่าเป็นหยังจังซื้อตัวนี้
เป็นหยังจะซื้อก็นี่แหละเพิ่นก็เลยได้ด่าตัวนี้ล่ะมา
ย้อนไปซื้อ
บ่น้อยเด้อครับนี่ท่านผู้ชม
40ใบ
เออไอ้นี่นี่จากใบบ่ฮู้แล้วนี่เอานี่
40กว่าใบ
40กว่าใบ
094นี่
094 มีที่ 094 049
094 049
โอ้
อย่างอื่นบ่มีเลยนี่
อยู่ในปึกนั่นน่ะ
ในปึกนี่
ตัวนี้คือมันของงวดที่แล้วเนาะ
ของงวดที่แล้ว
มาเตะดาก
มาเตะดาก
งวดนี้
แต่ว่าก่อนสิได้ซื้อมาเป็นกำน่ะก็โทรไปถามบ่าวที่
ครับ
บ่าวที่เอ้ย จังได๋ก็
อนุญาตติ
เด้อ
เพราะว่าช่วงนั้นปู่สิต้องใช้เงินไง
ต้องใช้เงินเลย
เมียเข้าโรงพยาบาล ก็เลยเพื่อเราอาจสิฟุกว่าซั่น
เพื่อว่าเกิดทุกข์แล้วสิได้ทุกขลาภ ก็เลยโทรไปปรึกษาอยู่ บ่แม่นพละการดอก แต่บ่าวที่เพิ่นก็ว่า เอา อนุญาต
ลุยเลย
เอา ปู่ขาวมาด่ามื้อคืนแล้ว เพิ่นมานี่เพิ่นสิให้โชคให้ลาภ
เพิ่นย้ำ
เพิ่นย้ำ
ย้ำตัวเก่าอีก
อ๋อ
ตัวไหนเนาะ ตัวเก่าอีก
สิ้นเดือน
สิ้นเดือน
มันว่าให้จำไว้เด้อ วันที่ 30 เป็นมื้อสิ้นเดือนหรือ 31
ครับ
ให้จำเอาไว้นะ ที่หน้าที่หลัง
30 31
คือเลขตัวนี้คืองวดที่ผ่านมาปล่อย
ครับ
ปล่อยแล้วมันบ่ออก ก็คือกันกับงวดที่ปล่อยสุดก่อนมันบ่ออก
ครับ
เพราะว่า
พ่อใหญ่บุญมาย้ำว่าเลขมันสิออกตัวเก่า
330 เลขสามตัว
ตัวเก่าตัวใดล่ะพ่อใหญ่บุญ 094
อ๋อ
แล้วก็มันสิบ่ออกดอก 094 มันบ่ออกดอก 94 มันสิออก 48
พ่อใหญ่บุญนี่ก็มาเว้า 4948
เออ 4948 ก็เลยว่าพ่อใหญ่บุญนี่บ่เคยบอกเลข ก็บ่มั่นใจนำเพิ่นปานใด
ครับ
บาดนี้ก็มีทนายอยู่ทนายหนึ่งชื่อว่าทนายรัตพล เพิ่นว่าวันที่ 30 ให้เจ้าไปขึ้นศาลเด้อ ก็เลยจำได้ว่า 30 ก็นำ 30 อีกบาด บาดนี้มาถืกด่าเมื่อคืน เพิ่นว่าจำได้ให้ยัง 30 วันที่ 30 นี่จำได้ให้ยัง จำได้อยู่ครับ นั่นล่ะมันใกล้สิสิ้นเดือน ให้เบิ่งเอา
ฉะนั้น
มันบอก 30
แม่น 30 31
30 31
30 31 นี่เพิ่นบอกเมื่อคืนตัวนี้
ฝันต่องวดเลยเนาะ
ใส่ต่องวดเลยเนาะ งวด
เพราะว่างวดที่แล้วนี่ก็มาย้ำเรื่องเลข 049 094
แม่น
งวดก่อน
งวดก่อน
ครับ
แต่งวดนี้เพิ่นก็มาย้ำตัวเก่า แต่ว่าเพิ่นห้ามเด็ดขาดบ่ให้ซื้อ
งวดนี้บ่ให้ซื้อเลย
ยามใดก็ซ่าง เพิ่นบ่เคยให้ซื้อ
งวดใดก็ซ่าง
แต่งวดที่แล้วนี่
งวดที่แล้ว
เต็มกำมือ
เต็มกำมือเลย อันนี้ก็โทรไปขออนุญาตบ่าวที่เนาะ บ่าวที่เอ้ย อยาก
ครับ แต่ว่าต่อไปเนี่ยคือสิ
บ่ซื้อแล้วล่ะ
บ่ซื้อแล้ว
เพิ่นว่าก็
นะครับ
ผู้เป็นอาจารย์ก็สัมมาพานตัวหนึ่งเนาะ เพิ่นว่า
เอาผู้เขียนให้แน่งวดนี้
เป็นผู้ล่าเนื้อ
ครับ
ก็ต้องได้กินย้อนคำล่าเจ้าของ
ครับ 94
เบอร์ตัวใหญ่ เอาตัวใหญ่ ครับ ก็
4 เต็มกำมือเลย 94 มีแต่ 94
อันนี้มื้อวันที่ 1 16 นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
16 เด้อ นะครับ ปู่เขียนให้
โอ้ 30 30
ครับ
31
อ่ะ นะครับ ปู่
ถือเนี่ยครับ
ถือให้แน่ เออ นะครับ 30 31 นะครับ เป็นเลขของปู่ขาวเมืองเขมร
มานะครับ จากพนมเกรียน
พนมเกรียน
ปู่ขาวขึ้นมาจากเขมรหรือมาบอก
มาจากเขมร เพิ่นมาเที่ยวใดก็ถืกของเพิ่นอยู่
แต่
มาเที่ยวใดก็ถืกทุกเที่ยว เที่ยวนี้เพิ่นขึ้นมาอีกแล้ว
เที่ยวนี้เพิ่นมาอีก
เที่ยวนั้นผมจำบ่ได้ว่าเพิ่นขึ้นมาให้เลขใดเนาะ มันโดนแล้ว เออ ปู่เขมร เอฟซีท่านใดที่นะครับ เอฟซีที่พอจำได้ก็คือสิจำได้อยู่ดอกว่างวดใดเนาะ
ภาษาเขมรเพิ่นว่าลูกเอาซอ
ลูกเอาซอ
มัวปีพนมเกรียน
ครับ ก็เป็นงวด
ซอนี่คืออีหยัง
ซอนี่ขาว
ขาว
ปู่ขาว
เออ
ปู่ขาวเมืองเขมร
ลูกเอาซอ
ลูกเอาซอ ปู่ขาวเมืองเขมรขึ้นมาบอกเลข ในความฝัน
ครับ ปล่อยต่องวดเลย
ครับ ปล่อยต่องวดเลย คืองวดประจำวันที่ 16 เดือนกันยายนเนาะ
ครับผม ครับ ปู่มีหยังฝากเอฟซีแหน่บ่
ก็ที่ผ่านๆ มา ปู่อาจจะให้เลขผิด หรือเลขบ่เข้า ก็ขอโทษขออภัย ในความฝันบางเทื่อบางทีก็คือจั่งปู่เพิ่นว่านั่นล่ะ คนที่เป็นอาจารย์มันก็ส่ำหมาพรานตัวหนึ่ง
ครับ
เฮาเป็นนักล่า เฮาเป็นนักเว้า เฮาเป็นนักว่า ก็เหมือนพระเพิ่นว่า มันมีอยู่สีเก่าสีเดิม คำเว้าก็คือคำเก่าคำเดิม
ครับ
จั่งใดจั่งว่าคำเก่าคำเดิม เพิ่นก็ว่า สีเลนะสุคะติงยันติ
ครับ
สีเลนะโภคสัมปทา
อ๋อ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย นั่นคือความของพระพุทธเจ้า ศีลห้ากับศีล 10 บ่มีเปลี่ยนแปลงเป็นพันๆ ปี เพราะฉะนั้นให้เฮายึดมั่นถือมั่น บ่มีเปลี่ยนแปลง เอาเว้าความเก่ายามใดยามใดมาจักว่าจักปี
ครับ
ก็ยังเว้าความเก่า นั่นคือเว้าความเก่าบ่หลงบ่ลืม
ครับ
เพราะฉะนั้นในมื้อนี้ปู่ก็ขอโทษขออภัย
สาธุครับ
แล้วก็ขออำนวยอวยพรให้เอฟซีสู่ผู้สู่คน
สาธุ
ได้ตั้งอกตั้งใจเฮ็ดบุญสุนทาน มีศีลห้าศีล 10 คือคำเก่าคำเว้าเดิมๆ ของพระพุทธศาสนา สมัยแต่กี้เกิดแก่เจ็บตาย แต่สมัยซุมื้อเนี่ยมันผิด ผิดตรงที่ว่าเกิดแล้วเจ็บแล้วตาย บ่ทันแก่
ครับ
ก็ถือว่าเกิดบ่ค่อยถืกปานใด
ครับ
สมัยซุมื้อคนเจ็บมันหลาย ตายหลาย บ่ทันถึงเฒ่าถึงแก่ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เอฟซีทุกผู้ทุกคน อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข ให้ได้เกิด ให้ได้แก่ ให้ได้เจ็บจั่งตาย ให้ฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมกันสู่ผู้สู่คนเด้อ
สาธุ สาธุ สาธุ
ขอบคุณหลายๆ ครับปู่
ขอบคุณปู่ครับผม
ขอให้เอฟซีทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับ สวัสดีครับ
เอฟซีทุกคนด้วยนะครับ